วินวัน1และวินวัน2 2รุ่นนี้นะคะใช้สำหรับงานไล่นกไล่สัตว์กระรอกกระแตไล่สัตว์ในป่าได้เลยบนหลังคาก็ได้เลยนะคะอุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานไม่ผิดกฎหมายสามารถแกะกล่องดูก่อนรับสินค้าได้เลยนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นวินวัน1ตัวนี้สามารถใช้งานได้ทั้ง1และ2ระบบเลยวินวัน1ตัวที่1นะคะจะเป็น1ระบบตัวนี้อ้อมแถมยางไปให้เต็มๆ8แรงดึงเลยนะคะสายสลิงหนาๆแบบนี้เลย control ทั้ง4ทิศทางได้เลยนะคะ roller หน้าแบบนี้มีของแถมก็คือว่ามีเลเซอร์ให้1ตัวนะคะ red dot 1ชุดลูกเหล็ก8มิล30ลูกแบบนี้ท้ายสามารถพับได้นะคะในราคาเพียง 1,899 บาทเท่านั้นเองนะคะต่อมานะคะจะเป็นชุด2ระบบก็จะเพิ่มรอกกระปุกเข้าไปเพิ่มแค่100บาทในราคา
อืม
1,999 บาทเดี๋ยวเรามาดูการ test กันเลยนะคะประสิทธิภาพความแรงของวินวัน1จะเป็นยังไงไปดูเลยค่ะนี่นะคะยิงกระป๋องแล้วก็ขวดนะคะเรียงกันแบบนี้แรงมากๆนะคะเจ๋งเลยอันนี้จะเป็นระบบลูกดอกระบบที่2นะคะยิง2กระป๋องและขวดซ้อนกันแบบนี้เลยนะคะลากมาให้เห็นเป็นแนวน้ำแบบนี้เลย
ข้อสองเลย อืม
1,999 บาทเท่านั้นเองนะคะต่อมานะคะจะเป็นวินวัน2ตัวนี้อัปเกรดขึ้นมาแรงขึ้นนะคะยางเส้นใหญ่ขึ้นกว่าเดิมตัวรางและตัว body ทั้งหมดเขาจะเป็นโลหะท้ายเป็นโลหะสามารถพับได้นะคะดูดุดันแข็งแรงมากๆเลยตัวนี้อ้อมจะแถมเลเซอร์1ชุดนะคะ6เหลี่ยมด้วยแล้วก็ลูกเหล็ก8มิลอีก30ลูกสวยๆแบบนี้เลยถ้าเป็น2ระบบนะคะตัวนี้จะเพิ่มรอกกระปุกให้ไปอีก1ชุดนะคะสาย PE 1ชุดแล้วก็ลูกดอกอีก2ดอกจ้าตัวนี้สามารถใช้งานยิงบกและยิงป่าได้เลยเดี๋ยวจะมา test กันนะคะตัวที่2ตัวนี้ไม่มีพลาดแน่นอนนะคะแรงกว่าชุดที่1แน่นอนเพราะว่ายางของเขาเส้นใหญ่กว่านะคะเล็งตรงไหนโดนตรงนั้นแน่นอนเลยระยะหวังผลอยู่ที่30เมตรเลยนะคะชุดนี้นะเราจะขยับให้มันไกลกว่าเดิมนะคะต่อมาเป็น test แบบ2ระบบนะคะระบบลูกดอกนะคะเราดูวิถีของลูกดอกนะคะแทงไปทะลุและแรงมากๆนะคะแบบนี้แล้วก็หมุนกลับมาได้เลยระยะหวังผลของลูกดอกนะคะอยู่ที่20เมตรเลยนะคะตัวนี้ขวดน้ำหนักๆแบบนี้นะคะรับน้ำหนักปลาได้ถึง7กิโลกรัมเลยใครที่อยากมีนะคะต้องซื้อวันนี้แล้วนะคะติดต่ออ้อมมาได้เลยค่ะ
อืม อืม